ครับต่อไปเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการก่อนจะเข้าไปหาคู่ต่อสู้ เนื่องจากว่ายืนมันก็สู้ MMA มันเตะมันต่อยปกตินะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาไปรวบจะไปทุ่มเขาจะไป takedown เขาให้ล้มเนี่ยอยู่ๆจะเข้าไปจะทื่อก็โดนต่อยโดนเตะโดนถีบโดนเข่าโดนศอกได้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการนัก MMA ส่วนใหญ่ก็คืออาจจะใช้การต่อยต่อยโป้งโป้งเห็นไหม ต่อยเพื่อให้คู่ต่อสู้ป้องกันตัวเองนะโป้งโป้งป้องกันตัวเองปุ๊บก็รวบเลย เห็นไหมตัวนี้รวบได้แล้วตัวนี้รวบได้รวบได้รวบแล้ว tapping นะ tapping จับปุ๊บยก ยกก็ทุ่มลงไปปุ๊บ จับ ทุ่มแล้วก็คือว่าอยู่ท่าเมาเลยได้เปรียบเพราะนั้นการ takedown นี่ takedown ทำไม takedown เพื่อมาสู่ตำแหน่งที่ได้เปรียบตำแหน่งคุมตำแหน่ง side control ตำแหน่ง close guard ตำแหน่ง mount เพื่อที่จะต่อยข้างล่างเพราะว่าเขาสู้ต่อนะครับแล้วก็ทำ submission อะไรต่างไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเน้นเรื่องท่าทุ่มนะครับเมื่อกี้ทุ่มท่าที่หนึ่งลุกอีกทีนึง ลุก ต่อไปทุ่มท่าที่สองโดยนะครับ โดยจับที่แขนนะครับเข้าไปหาต่อยปุ๊บปุ๊บเตะปุ๊บปุ๊บไป ล็อกที่แขนดูนะครับจับแขนก็นะครับ นะไหล่นะครับเข้าชิด ชิดเลยนะนี่นะนี่นะ จับแขนเดินขึ้นอีกไหม เขาลอยปั๊บนะเอาตูดหนุนนะปุ๊บลอยปั๊บ ทุ่มแล้วไปได้เลยทุ่มแล้วก็เข้าท่าต่อสู้ได้เลยนะครับอันนี้คือทุ่มจับที่แขน ทั้งตัว ยกนี้ได้นะครับแล้วก็ สามารถเข้าไปนะครับรวบต่อยปุ๊บปุ๊บไปรวบปุ๊บ รวบขาเดียว เห็นไหมรวบขาเดียวรวบขาเดียวก็สามารถที่ดึงให้เขา takedown ได้ดัน เขาล้มได้ เพราะฉะนั้น MMA เนี่ยทำไงก็ได้ให้คู่ต่อสู้ล้ม รวบขาเดียวรวบสองขาจับที่แขนทุ่มจับที่ตัวทุ่มได้หมดนะครับเพื่อให้คู่ต่อสู้ล้มการล้มเข้าไปหา อย่าล้มแล้วยืนดูถ้ายืนดูโดนนะครับโดนเพราะฉะนั้นเขาไปทำต่อสู้ได้เลยต่อเนื่องได้เลยประมาณนี้ครับ โอเค